สอง
เอ้าสวัสดีครับ วันนี้เรามาในแนวของสามช่าโฟโต้
สามช่า
ครับ
นี่เป็นเด็กถือ
โฟโต้
reflect ครับ
นี่เด็กถือ reflect นะครับ
อ๋อเด็กถือ reflect
ครับ มาหัดงานก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นตากล้องนะครับว่าจะถอย หกร้อย ดีออกมานะครับ
อ๋อแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนกันครับ
ครับ ตอนนี้อยู่ที่นี่แหละครับไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยนะครับ เราไม่ได้ไปไหนเลย เราอยู่สวนรถไฟนะครับ
อ๋อสวนรถไฟมาดูรถไฟ
โอเค ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมง
ยังไม่เห็น
แปด
ครึ่งละ
รถไฟสักขบวน
โมง
แดดเริ่มดีแล้วครับ
แล้วอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับอ๋อมีกระหังหนึ่งตัว
นี่ครับ
แล้วก็โอ้ไอรอบรอบรอบเอวพี่นี่อะไรบ้างครับเนี่ย
อ่า นี่มันเป็นกระติกข้าวเหนียวครับ
กระติบข้าวเหนียวกระติกน้ำอ๋อโอเคโอ้โหอุปกรณ์พี่เยอะมากเลยนะครับ
อุปกรณ์เยอะมากครับอุปกรณ์เสริมสวย
เอ้ยแล้วแล้วเขาทำอะไรกันครับเนี่ย
แต่ฝีมือเมื่อไหร่เขาน่าจะมาถ่ายพรีเวดดิ้งนะอย่าไปถ่ายเขาเลยครับ
อันนี้เขา
อายเขาครับ
เขาจะมาจัดงานแต่งงานกันที่นี่เลยเหรอครับ
ครับ
โอ้โห อุปกรณ์เขา รถสิบล้อหนึ่งเลยนะครับ
ตอนแรกว่าจะเอาเฮียบมาครับขนไม่หมดครับ
อ๋อ
มอมไม่หมด
โอเคครับเดี๋ยวให้ตากล้องเราจัด reflect ก่อน แล้วก็นางแบบเราตอนนี้ก็กำลังจะอาบน้ำอยู่โอ้โห อาน้องว่าไปอาบน้ำแต่งตัวนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเด็กถือ reflect ใช่ไหมครับเนี่ย แสน
คลิปที่แล้วนี่เป็นเด็กล้างรถ
เป็นเด็กล้างรถ
นี่ turn turn pro เข้ามาเป็น
อ๋อ turn pro เป็นเด็กถือ reflect โอเค
เด็ก ถือ reflect นะครับ
เอาละครับเดี๋ยวนี้เราก็จะได้เตรียมตัวกันแล้วนะครับ ใกล้ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวขอจัด
ร้องครับอย่ามาลง YouTube นะครับ
อุปกรณ์ แป๊บหนึ่งครับ